เด็กเล่นกันนะคะ ว่าเขาเล่นกันยังไง อ่ะเล่นเลยลูกเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยอ่ะเป่ายิ้งฉุบ อ่ะแล้วยังไงต่อคุณครูเห็นว่าใบไม้มาใส่มือทำไง อ่ะแล้วยังไงอีกอ่ะเป่ายิ้งฉุบ อ่ะขอโทษครับ โอ้ยทำไมต้องตีมือกันอ่ะ อ่ะเอาเลยลูกอ่ะเอาเจ็บเจ็บเจ็บ อ๋อเจ็บเจ็บเจ็บแล้วไงอีกแล้วยังไงอีกลูกยังไงอีกยังไงอ่ะมีพี่ๆมาดูเยอะเลยนะ อ่ะหัวเราะหัวเราะหัวเราะ อยากยูทูบอยากยูทูบ
เป็นเด็กหน่อย เธอเป็นเด็กเหรอคะ
เธอเล่นอะไรกันเมื่อกี้ครูไม่เข้าใจอธิบายครูสิครับ
ไม่รู้
อ้าว ยังไงครู ไม่ครูไม่เข้าใจอะเธอเล่นอะไรกันเมื่อกี้คืออะไรครับมาอธิบายหน่อย
เล่นมาตอกสุก
อะไรนะพูดชัดๆสิปอ
มาตอกสุกครับ
อะไรนะ โอ้ยบอกให้มันดีๆเมื่อกี้เล่นอะไรกันครับ ที่ตีมือกันทำไมต้องตีอะครับอ๋อคนไหนเป่ายิงฉุบถ้าแพ้แล้วถูกตีเหรอแค่นั้นเองโอ้ย โอ้ยอีหยัง เอ๊ะอ่ะมีอะไรจะคุยมีอะไรจะคุยปิดเทอมจะทำอะไรอยู่ป.2ใช่ไหมป.2เด็กชายอะไรครับเนี่ย
เด็กชายนวีรัตน์
แล้วปิดเทอมจะทำอะไรครับ
ไปเล่น
ฮะ
ไปเล่น
เล่นอันนี้ปิดเทอมทำอะไรครับป.2อ่ะปิดเทอมทำอะไรคะ
ไปเล่น
ปิดเทอมทำอะไรครับ
เล่นเกมครับ
เล่นเกมอ่ะปิดเทอมทำอะไรครับ ปิดเทอมทำเล่นเกมสาวๆปิดเทอมทำอะไรลูก ปิดเทอมทำอะไร ปิดเทอมจะทำอะไรสอบเสร็จ
ไปเที่ยวค่ะ
ไปเที่ยวเหรอ
จะช่วยแม่ทำงานบ้าน
อุ้ยน่ารักจังเลยช่วยแม่ทำอะไรลูก
งานบ้าน
งานบ้านเหรอ อ่ะดูเด็กๆเล่นกันนะคะอ่ะไปแล้วครูไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ